อ่าหัวข้อต่อไปครับ อ่านสะกดคำอ่านะครับอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่ง อ่านสะกดคำอ่าวิธีการสะกดก็ออ่างนะครับออานออ่านไม่เอกอ่านนะครับออานออ่านไม่เอกอ่าน ต่อไปสะนะสอสระอะนะสออะสะนะครับกอดอกดนะฮะกอไก่ดอเด็กเนี่ยกอดอกด คออัมคำนะคอควายสระอัมคออัมคำฉะนั้นอ่านรวมกันอ่านสะกด คำนะครับก็เป็นการฝึกอ่านรูปแบบของการสะกดคำนั่นเองก็คือเหมือนที่ครูสอนนี่แหละอ่านเนี่ยก็คือการอ่านเราอ่านหนังสือถ้าเราอ่านเก่งอ่านคล่องเราเรียกว่าอ่านแต่ถ้าเราอ่านไม่คล่องนะครับหรือเรายังฝึกนะครับเหมือนน้องๆที่อยู่ป .หนึ่ง เนี่ยนะครับมาฝึกอย่างเงี้ยเราก็ลองสะกดไปก่อนนะครับมีสระมีพยัญชนะอะไรเราสะกดไปก่อนแล้วเราก็จะอ่านมันคล่องอ่าซึ่งหัวข้อนี้เราก็จะฝึกอ่านนั่นเองอ่ามาดูข้างล่างฉะนั้นคำนี้คือคำว่าอะไร คำเก่งมากครับเหมือนกันเลยกับคำข้างบนเห็นไหมอ่าอยู่ในนี้อ่านว่าอ่านสะกดคำแต่พอมาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือคำว่าคำอ่าคออำคำ ต่อไปคำนี้คือพยัญชนะนะครับคำว่าพยัญชนะก็คือตัวอักษรนั่นเองนะครับอ่าต่อไปอ่าพยัญชนะก็พอพานก็คือออกเสียงสระอะนะพะแต่ว่าเป็นพอพานเสียงสั้นเนาะอ่าสระสะอ่าสระเสียงสั้นพะ ยันนะยอไม่หันอากาศนะครับหรือยออะนออ่ายออะยอนะยอผู้หญิงตัวนี้เนี่ยมานะครับมันจะออกเสียงเป็นแม่กลเหมือนกันนะก็เลยออกเสียงเป็นพะยันนะฮะ อ่าคล้ายๆนอนหนูใช่ไหมแต่จริงๆมันเขียนเป็นยอผู้หญิงแต่เวลาเป็นตัวสะกดเนี่ยมันจะออกเสียงเหมือนนอนหนูเพราะว่ามันเป็นตัวสะกดแม่กล พยันนะครับมันก็จะสะกดเป็นยออะนอยันนะสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศยออะนอยันพยันแล้วก็ชนะชอช้างเป็นสระอะเสียงสั้นนะครับคือกึ่งเสียงชนะนะนอหนูสระอะนออะนะชนะพยัญชนะอ่าพยัญชนะก็ตัวนี้แหละพวกตอเต่างองูมอมะพวกนี้เรียกว่าพยัญชนะต่อไปคือสระนะครับสระเราเคยเรียนแล้วสระอาสระอีสระอูที่ผ่านมานั่นเองสอรออะนะครับสอสะรออะระสระนะฮะแต่ว่าเสียงมันจะต้องมีหอหีบนำหน้าสระโอเคนะครับ ต่อไปคำว่าสะกดว่านะสะกดก็คือคำนี้เราเจอแล้วนะคำว่าสะกดด้านบนเนี่ยคำนี้สะกดเนี่ยอันนี้ก็คือสะกดว่าโอเคว่าวออาวาไม่เอก ว่าสะกดว่าอ่าต่อไปอ่านว่านะครับนี่เห็นไหมอ่านคำเดียวกันเลยออานออ่านไม่เอกอ่านวออาวาไม่เอกว่าอ่านว่าอ่าฉะนั้นหัวข้อมันจะกำหนดให้เราอ่านตามนี้แหละว่าคำเนี่ยอย่างเช่นคำคำนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะอะไรสระอะไรสะกดอย่างไรแล้วอ่านอย่างไรอ่าทีนี้มาอ่านตามครูคำแรก คำนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราดูเร็วๆเลยนะเราเจอแล้วนะคำนี้คือคำว่าตาครับคำว่าตาแต่ถ้าเราจะสะกดก็คือตอสระอาใช่ไหมครับตออาตา นะครับตออาตาอ่าเวลาเราแยกก็คือมีอะไรมีพยัญชนะตอเต่ากับสระอานะครับตออา นะฮะตอสระอาตาเวลาเราสะกดเราก็สะกดว่าตออาเนี่ยเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้ตออาเห็นไหมตอเต่าสระอา ตออา ตานะจริงๆคำนี้แหละอ่านว่าตาเวลาเราสะกดก็เป็นตออาตาแต่เวลาเขาสอนเห็นไหมเขาบอกว่ามีพยัญชนะตอเต่าเจอกับสระอา เวลาเราสะกดเราก็สะกดเป็นตออาเห็นไหมเวลาอ่านก็อ่านว่าตาอ่าฉะนั้นเราสรุปตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตออา ตา โอเคอ่ะคำต่อไปข้างล่างคำนี้คือคำว่า งานะครับก็มีอะไรมีงองูใช่ไหมอ่ามีงองู แล้วก็มีสระอาเห็นไหมอ่างองูสระอางองูสระอาเวลาเราสะกด งออา เห็นไหมงอกับอาเนี่ยงออางออา ส่วนอ่านอ่านว่างาฉะนั้นคำนี้ในคำว่างาคำว่างาเนี่ยก็เวลาเราสะกดเราก็ต้องเป็นสะกดงออา งาเออมันก็คืององูสระอานั่นเองอ่ะ ต่อไป มานะครับมามีมอม้ากับสระอาเวลาเราสะกดก็เป็นมออาเห็นไหมมออา มออา มา มออา มา อ่าต่อไปขา ขาก็มีขอไข่กับสระอานะครับขอไข่กับสระอา เวลาอ่านก็เป็นขออานะนะขออา ขออาขา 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 อ่ะต่อไป มีนะครับมีนะครับพยัญชนะเป็นมอม้านะครับสระเป็นสระอี เวลาสะกดก็เป็นมออีนะมออีมีเห็นไหมมออีมี มออีมี อ่ะต่อไป ดูโอเคดูก็มีพยัญชนะดอเด็กเจอกับสระอูอ่าดอเด็กเจอสระอูเวลาอ่านนะครับสะกดว่าดออูอ่าดออูดูดออูดูดออูดูต่อไป หู หูหูอยู่ตรงไหนไหนจับให้ครูดูหน่อย <laughs> หูอยู่ข้างซ้ายข้างขวาเรานี่เองใช่ไหมหูซ้ายหูขวาอ่ะคำนี้คือคำว่าหู หูก็มีหอหีบกับสระอูนะครับหอหีบกับสระอูเวลาสะกดก็เป็นหออูนะหออูก็คือหูนี่ไงหออูหู หออูหูอ่าหออูหูอ่ะฝึกบ่อยๆนะครับหน้านี้ก็สำคัญนะนะครับเราจะได้รู้ว่าเวลาอ่านอ่านอย่างไรอ่ะทีนี้มาดูหัวข้อสุดท้ายของหน้านี้กัน ฝึก อ่านนะฝอฝาสระอึกอไก่ฝออึกอฝึกออานอานไม่เอกอ่านฝึกอ่านหมายความว่าน้องๆมาฝึกอ่านตามครูเลยอ่ะตอนแรกเราจะอ่านแบบไม่ต้องสะกดก่อนอ่ะลองดูนะครับ มา ดู หู กา งา ดี มี ขา ตา มา โอเคมาดูใหม่คำแรก มาดู มาดูอ่านได้เนาะวิธีสะกดก็ มอามาดออูดู มาดู คำต่อไป หูกา หออูหู กออากา หูกา ต่อไป งาดี สะกด งออางาดออีดี งาดี อ่ะต่อไปมีขา สะกดว่ามออีมี ขออาขา มีขา สุดท้าย ตามานะครับตออาตา มออามา ตามา หน้านี้จะเยอะนิดนึงนะครับน้องๆแต่ว่าฝึกได้นะครับฝึกอ่านบ่อยๆนะครับฝึกสะกดบ่อยๆให้คล่องเลยนะครับถ้าไม่ทันเปิดดูคลิปครูนะครับเปิดซ้ำๆได้ไม่ทันหยุดหยุดแล้วเมื่อได้แล้วก็เปิดต่อไปอีกนะครับเนื่องจากคลิปแต่ละหน้าก็จะไม่ยาวมากใช่ไหมเราก็ฝึกอ่านได้ฝึก สะกดตามครูได้ตามคลิปได้เลยนะแต่ถ้าน้องๆคล่องแล้วมาดูหน้าต่อไปครับ